เจ้าของเบรนด์ไม่มีเวลาออกมาไลฟ์สด จ้างทีมงานจ้างนักไลฟ์ก็ขายไม่ได้ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าจะสอนเขายังไงให้เขาสามารถขายได้นะคะ วันนี้หลายคนมาสอบถาม LJ Cherry เรื่องนี้เยอะมากๆเลย ซึ่ง LJ Cherry เคยสอนลูกศิษย์ที่เพิ่งสร้างแบรนด์ หรือว่าเคยไลฟ์มาแล้วนะคะ ขายได้ยอดแบบ 3,000 จนถึงยอด 1 ล้านต่อเดือนนะคะ ดังนั้นค่ะ LJ Cherry จึงเปิดสัมมนา One Day Live to Million สูตรแท้ฉบับจีนนะคะ จากยอดขายหลักศูนย์กลายเป็นยอดขายหลักแสนหลักล้านใน 1 วันเลยค่ะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องบินไปประเทศจีน ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนภาษาจีน LJ เอาหลักสูตรของคนจีนมาให้กับคุณในสัมมนานี้แล้วนะคะ สัมมนานี้ค่ะเราจะเรียนรู้วิธีการที่คุณจะเข้าใจระบบ TikTok มากขึ้นนะคะ แล้ว LJ จะแกะ framework ไลฟ์สดของคนจีนเลยว่าเขาใช้ framework อะไรทำให้เขาประสบความสำเร็จขายได้ยอดละล้านถึง 10 ล้านนะคะ แล้วเราก็จะมาทำเวิร์กช็อปทำสคริปต์ด้วยกันในแบบฉบับของคุณค่ะ ที่สำคัญค่ะ คุณจะได้ framework ในการปั้นทีม train ทีมของคุณให้ประสบความสำเร็จนะ โดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องออกหน้ากล้องเองนะคะ แล้วเราก็ยังมี workbook นะคะ ที่จะแถมให้คุณอีกคู่มือนี้นะ คุณสามารถเอาไป train ทีมงานคุณได้เลยนะคะ คุณก็ประหยัดเวลาและที่สำคัญค่ะ ทีมงานคุณได้รับคู่มือเขาก็มั่นใจขึ้น ต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีการเปลี่ยนนักไลฟ์เนี่ย คุณก็ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าคุณมี pattern มีหลักสูตรในการ train ทีมของคุณค่ะ ให้ทำตาม pattern ให้ทำตาม framework นี้ คุณก็สามารถที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จ แล้วก็สร้างยอดขายให้กับคุณได้ง่าย ๆเลยนะคะ อย่ารอช้านะคะ เพราะว่าหลังจากวันที่ 8 มิถุนายนนี้ One Day Live to Million LG อาจจะไม่เปิดสัมมนาสอนสดอีกต่อไปค่ะ ดังนั้นนะตอนนี้มีอีก 50 เท่านั้นนะคะ รีบลงทะเบียนเข้ามาในราคาพิเศษไปเลยนะคะ